พรหมวิหารสี่หรือว่าอัปปมัญญาสี่ที่เรา นิยมพูดกันนะครับ ก็จะมีอันที่หนึ่งก็คือเมตตา สองกรุณา สามมุทิตา สี่อุเบกขานะครับ ก็เมตตาตัวนี้ก็คืออโทสะเจตสิกนะครับแต่เป็นอโทสะเจตสิกที่มีสัตว์บุคคลทั่วๆไปเป็นอารมณ์ คืออโทสะเจตสิกนี้เขามีเยอะมีหลายแบบ อโทสะเจตสิกนี้อยู่ฝ่ายอะไรครับอยู่โสภณะสาธารณเจตสิกหนึ่งใน สิบเก้าดวงนั่นแหละนะครับเป็นอโทสะแต่อโทสะก็มีไปเกิดตรงนั้นตรงนี้ได้เยอะอโทสะชนิดที่มีสัตว์บุคคลเป็นอารมณ์แล้วเอามาฝึกเพื่อให้เป็นของตรงข้ามกับโทสะเรียกว่าเมตตา เป็นกรรมฐานชนิดหนึ่งมุทิตาก็มุทิตาเจตสิกเลย อยู่ในอัปปมัญญาเลยนะ ส่วนอุเบกขานี่ก็คือตัตระมัชฌตตาเจตสิกนะครับ เป็นตัตระมัชฌตตาเจตสิกที่มีสัตว์บุคคลเป็นอารมณ์โดยเข้าใจว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนดีก็ของเขาชั่วก็ของเขาฉะนั้นถ้าเขาทำชั่วก็อย่าไปรังเกียจเขาถ้าเขาทำดีก็อย่าไปรักเขา